สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าพี่น้องชาวไอค่า3ทุกท่านนะฮะ วันนี้ผมเอาแก่นสำคัญของคอร์สนี้นะฮะ ชื่อว่าการสร้าง Demand Ver Advance นะฮะ จริงๆทุกท่านก็ได้รู้ไปแล้วตั้งแต่ต้นโมดูล ผมพูดตั้งแต่อันแรกเลย กราฟอันนี้คือการสร้าง demand แต่ผมอยากที่จริงมันควรจะอยู่ข้างหลังแต่ผมเกริ่นมันมาให้ก่อนนะครับ เพื่อให้ทุกท่านรู้ในเรื่องของการสร้าง demand ว่ามันคืออะไร เพราะว่าเนี่ยมันคือหัวใจและแก่นหลักของข้อนี้นะฮะ การสร้าง demand คืออะไรวันนี้คุณตอบได้ยังนะฮะ เรียนมากี่โมดูลแล้วตอบได้ยังนะฮะ การสร้าง demand พูดตรงๆนะ แก่นของมันอ่ะ คือ การทำให้ คนที่ไม่ใช่ลูกค้าคุณอ่ะ คนที่ไม่ใช่ลูกค้าคุณเลยเนี่ยอยากได้สินค้าคุณ พูดง่ายๆคือทำให้คนอยากได้สินค้าคุณนะฮะ ลูกค้าที่ถ้าถามว่าสมมติขายรถ หรือคุณขายอะไรที่แบบว่าอยู่ที่สำนักงานเนี่ยลูกค้าเดินขึ้นมาหาคุณเองเนี่ยคุณต้องสร้าง demand ป่ะอันนั้นไม่จำเป็นนะมันอยู่ในกรอบด้านล่างแล้ว อันนั้นเขาเรียกว่าการขายทั่วไป นะฮะการสร้าง demand สรุปสั้นๆเลยนะครับคือการทำให้ คนที่ไม่ใช่ลูกค้าคุณอ่ะหรือคนที่ไม่เคยสนใจสินค้าของคุณเนี่ยอยากได้สินค้าของคุณและอยากได้ตัวคุณ นั่นคือแก่นของมันเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นลูกค้าในแบบที่สดใหม่นะฮะคือเขาไม่เคยสัมผัสมันมาก่อน นะฮะเพราะฉะนั้น มันต่างกับลูกค้าที่ walk เข้ามาหาคุณเองแน่นอนนะครับอย่างเช่นในกรณีเบนซ์ใช่ไหมผมยกไปแล้วว่าผมเคยขายเบนซ์ในกรณีที่ ผมขายเบนซ์ลูกค้าที่ ไม่เคยใช้เบนซ์มาก่อนรู้ป่ะข้อแตกต่างจะดูได้ยังไงว่าลูกค้านั้นเรากำลังสร้าง demand ให้เขาหรือว่าเราไม่จำเป็นต้องสร้าง demand ให้เขาถ้าลูกค้าเข้ามาต่อเยอะๆ feel นั้นอ่ะส่วนใหญ่ไม่ใช่คือเขารู้อยู่แล้วถ้าเกิดเขาใช้สมมติเขาใช้รถเบนซ์อยู่แล้วเนี่ย เขาเคยใช้มาแล้วไงเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยเขาควรจะต้องต่อเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ที่เหมาะสม อะไรที่มันอยากได้อันนั้นน่ะไม่ได้เรียกว่าการไปสร้าง demand ให้เขาคือไปตอบโจทย์เขาเฉยๆไปตอบโจทย์เนี่ย ไปบิวอารมณ์แล้วจบด้วยเหตุผลเฉยๆธรรมดา นะครับการสร้าง demand คือสร้างลูกค้ากลุ่มใหม่เลยสดใหม่ นะฮะเบนซ์อย่างเช่นผมไปขายเนี่ยเขาไม่เคยใช้รถยุโรปมาก่อนเลยอย่างเงี้ยเรียกว่าการสร้าง demand ไปทำให้เขาตระหนักว่าทำไมเขาต้องมีเพื่ออะไรเพื่อที่เขาจะไป connect กับลูกค้าเขาได้ ถูกป่ะเพื่อ ไปทำให้เขาแบบคิดเฮ้ย โรเล็กอย่างเงี้ย ไปทำให้เขาตระหนักว่าเฮ้ยมันการมีมันเนี่ยมันทำให้เขาไป connect กับคนได้มันเป็นการลงทุน ถูกป่ะก่อนหน้านั้นไม่เคยมีใครทำให้เขารู้สึกเลยนะฮะนี่คือการสร้าง demand ครับและสร้าง demand ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าใหม่ๆ ที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนข้อดีคือถ้าคุณสร้าง demand ให้เขาได้เขาซื้อคุณทันที นะครับ แต่ ถ้าคุณ สร้างไม่ได้แน่นอนเขาจะไม่ซื้ออยู่แล้วนะฮะแต่ผมจะเทียบให้ดูนะกลุ่มที่คุณต้องสร้าง demand เนี่ย เขาจะไม่ต่อรองคุณเลยนะครับเพราะคุณไปทำให้เขาตระหนักถึงความสำคัญแล้ว นะฮะนี่คือข้อดีของมัน นะครับเนี่ย นี่คือจุดที่อยากจะบอกทุกคนว่าเฮ้ย กลุ่มลูกค้าทั่วๆไปเนี่ย ทุกคนเขาแย่งกัน จนมันไม่เหลืออะไรเนี่ยหรอกปะแต่ถ้าคุณรู้จักการไปสร้าง demand ได้นะคุณเรียนไอคา3ไปแล้วคุณรู้วิธีการสร้าง demand ของมันไปแล้วแก่นของมันผมก็บอกไปแล้วว่า ทำให้ลูกค้าที่ไม่เคยที่สดใหม่ไม่เคยสนใจสินค้าแบบเนี้ยแต่เราดึงเขาเข้ามาได้เขาก็จะซื้อกับเราทันทีนะครับยกตัวอย่างเบนซ์ไปละ พระแก้วมรกต ใช่ไหมในที่นี้มีคนขายพระแก้วมรกตคือ แน่นอนถ้าถามทุกวันนี้พระแก้วมรกตคริสตัลชวาลอฟกี้ใช่ไหม ถามหน่อยทุกคนในนี้อยากได้ปะ ถ้าเอา feel นี้เลยแบบรู้นะว่าพระแก้วมรกตเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองถามว่าอยากได้ไหม feel แน่นอนมันจะเกิดความรู้สึกว่าซื้อไปทำไมถูกปะ เนี่ยแหละตอนนี้มันกำลังเกิดเรื่องราวแบบนี้อยู่นะครับก็คือแบบว่าถ้าเกิดทุกคนยังคิดแบบเนี้ย มันก็ขายไม่ได้เพราะฉะนั้นหน้าที่เนี่ยอย่างพระแก้วมรกตเนี่ยชัดเจนเลยคุณต้องขาย demand ชัดเจน นะฮะคุณต้องทำยังไงไปขาย demand อย่างเช่น ตอนนี้คุณจะต้องการให้แบบทุกคนอยากซื้ออยากมีพระแก้วมรกตไว้ในครอบครองถูกปะ คุณต้องมี story ไง story อย่างที่ผมบอกว่าคุณอาจจะให้เป็นเนี่ย1 2 3 4 5สร้าง demand คุณรู้ไหมว่าพระแก้วมรกตเนี่ยคือพระคู่บ้านคู่เมืองในประเทศไทย ที่ มีพุทธคุณอะไรอันนี้คำพูดต้องบอกนะคุณต้องไปปรับเอาเองนะเพราะว่าคำพูดที่ผมพูดกับภาษาเฉพาะแต่ละเทคนิคของแต่ละคนไม่เหมือนกันผมจะพูดทุกอย่างเป็นสินค้าหมด ให้คุณเอาไปปรับแล้วกันนะครับคุณรู้ไหมว่าพระแก้วเนี่ยพระแก้วมรกตเนี่ยคือพระคู่บ้านคู่เมืองประเทศไทยที่แบบว่ามีพุทธคุณในด้านการปกป้องดูแลนะครับหรือทำให้แคล้วอะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่งในประเทศไทยก็จะมีพระคู่บ้านคู่เมืองอยู่มีอะไรบ้างตึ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 งแต่พระแก้วมรกตเนี่ยถือว่าเป็นพระในยุคที่แบบว่าขึ้นมาสร้างรัตนโกสินทร์อะไรว่ามาเลย ไล่มาเลยนะครับนี่คือให้ how to เสร็จปุ๊บ คนจะนิยมเอาพระแก้วมรกตเนี่ยไปไว้ในสถานที่ทำงาน ไปไว้ในที่บ้านคนรวยๆก็นิยมเอาไปไว้ที่บ้านเพราะว่าเชื่อว่าพุทธคุณเนี่ยเขาจะแบบทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยมีแต่คนมุ่งหวังอะไรอย่างเงี้ย ไล่ไปตรงนี้นะครับแล้ว ไล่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 มาเราต้องการจะขายพระแก้วใช่ไหม ไล่ไล่ไล่มาถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ยว่าโหมีคนแบบคนใหญ่คนโตใช้ในเรื่องนี้เป็นทางการและ พระแก้วมรกตเนี่ยก็ จะมี ที่ดีจะมีลักษณะอะไรว่าไป อันนี้ผมไม่รู้ว่าไปนะครับแล้วก็ แต่ว่าพระแก้วที่ดีที่สุดเนี่ย ทำมาจากคริสตัลชวาลอฟกี้ว่าไปนะครับก็เล่าให้ฟังว่าความแตกต่างมันจะเป็นไงพาไปดูโรงงานพาไปดูการเจียระไนพาไปอะไรไปปุ๊บนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยผู้ที่เป็นผู้บริหารระดับสูงนิยมไว้ในห้องทำงานนะครับเศรษฐีนิยมไว้ในบ้าน นะครับเจ้าของโรงแรมใหญ่ๆเนี่ยนิยมเอาไปไว้ใน โรงแรมเพื่อให้ลูกค้าสักการะ นะฮะแล้วก็สั่งซื้อจากพวกเนี้ยนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ข้อ3ก็คือ ชื่อบริษัทของคุณแล้วก็ตอบโจทย์ด้วย เป็นตัวแทนที่เคยที่เป็นคนที่เคย เป็นตัวแทนที่จำหน่ายตัวนี้แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยแล้วก็เคยเป็นเจ้าของอะไรนะสถิติกินเนสบุ๊กปี 2005 สร้างพระแก้วมรกตที่ใหญ่ที่สุดในโลกอะไรแบบเนี้ย story มันได้นึกออกไหมเนี่ยคราวนี้มันจะไปโดน demand ของคนตอนแรกเนี่ยเขาไม่มีความจำเป็นต้องใช้พระแก้วมรกตเลยถูกปะ แต่เราไปสร้าง demand ให้เขาดูแล้วว่าเฮ้ย พุทธคุณเนี่ยเป็นแบบนี้นะ แล้วคนใหญ่คนโตเขาซื้อกันนะ หมายความว่าไงคนใหญ่คนโตใครที่อยากเป็นคนใหญ่คนโตก็อยากได้ด้วยข้าราชการระดับสูงซื้อกันหมายความว่าใครที่เป็นข้าราชการระดับสูงควรจะมีไว้นึกออกไหมแล้วคนที่ยังไม่เป็นข้าราชการระดับสูงก็หวังจะมีเพื่อที่ได้แบบไปเสริมพระพุทธคุณเป็นแบบนั้นนะครับแล้ว เจ้าของโรงแรมอะไรที่เขาไม่เคยตระหนักเลยเขาเกิดจะเกิดปัญหาเกิดอะไรปุ๊บเฮ้ยเออว่ะจริงๆนี่คือพระคู่บ้านคู่เมือง ตึง มันจะไปตอบโจทย์กลุ่มเศรษฐีได้เองเลยนะครับยิ่งแพงคนยิ่งอยากซื้อ เนี่ยนี่คือคีย์ของมันนะครับแต่ผมไม่รู้ในเรื่องของพุทธคุณอะไร ในด้านนั้นนะครับ เอาเป็นว่าคุณลองไป adapt ใช้แล้วถ้าเกิดมันเป็น story มันเป็นเรื่องเล่ามาเนี่ย คุณลองเอาไป adapt ใช้ดูนะครับผมไม่ได้สนับสนุนให้มีการโม้หรืออะไรเกิดขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็น story เรื่องจริงก็เอามานะครับยกตัวอย่างเรื่องอะไรบ้างไอ้เรื่องที่มันเป็น story เนี่ยอย่างเช่นเรื่องเพชรคุณรู้ป่าวว่าสมัยก่อนเนี่ยเพชรมูลค่าของมันก็แค่หินนะนึกออกไหม แค่แบบแร่เพชรเนี่ยก็คือเป็นแร่หินธรรมดาที่คนไม่ได้สนใจนะครับแล้วก็มี ผมจำเรื่องไม่ดีนักนะจำได้ไม่ดีนะเกี่ยวกับเรื่องที่แบบว่าเอาเพชร เป็นบริษัทหนึ่งที่ทำเรื่องเหมืองเพชรเนี่ยทำมาปุ๊บแล้วก็สร้าง story เรื่องหนึ่งว่าเพชรสื่อถึงความรัก ยิ่งรักแฟนคุณมากคุณต้องยิ่งซื้อเพชรใหญ่มาก ถูกไหมถ้าพูดถึงตรงๆแล้วเพชรเนี่ยมูลค่าของมันเนี่ย คุณซื้อไปเนี่ยคุณขายยังไม่ได้ครึ่งราคาเลยถูกปะมันต่างกับทองถูกปะ คุณซื้อไปมันมีราคาตายตัวแต่เพชรมันไม่ใช่ไง แต่ว่าด้วย story ของมันไง เป็นเพชรคือการแสดงความรักยิ่งใหญ่ยิ่งแสดงความรักมากทุกคนแต่งงานแม่งใช้เพชรหมดนึกออกปะราคาก็สูง เนี่ยเป็น story นะครับเพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าทุกๆคนเนี่ย story อ่ะ สร้างได้หมดนะครับแล้ว key คือเราต้องแก่นน่ะแก่นของมันคืออะไรป่ะ demand น่ะแก่นของมันก็คือคุณต้องไปพูดในเรื่องที่เขาอยากได้ไงถูกป่ะเพราะฉะนั้นถ้ากลับไปที่เรื่องพระแก้วมรกตก่อนหน้านี้ ไม่มีคนอยากได้ถูกป่ะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเขาไม่ได้เห็นว่าเฮ้ยมันเป็นส่วนสำคัญในชีวิตเขาแต่เมื่อกี้เราได้ไปสร้าง demand แล้วว่าเฮ้ยมีพุทธคุณแบบนี้นะแล้วคนใหญ่คนโตเขาควรจะมีนะนี่คือบารมีของคุณนะ เมื่อคุณถึงจุดหนึ่งแล้วคุณควรมีนะถูกป่ะนี่คือการสร้าง demand ให้คนตระหนักเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ผมยกมาอย่างหนึ่งตัวอย่างคุณลองเอาไป adapt กันนะครับว่า มันใช้ได้กับของคุณแบบไหนนะครับพระแก้วเนี่ยผมจะคิดเพราะว่ามันเป็น demand ที่ค่อนข้างยากเลยนะครับคนทั่วไปมองไม่ออกแน่นอนนะครับจะมองว่าเฮ้ยจะต้องไปขายคนแบบนี้ที่เราสร้าง demand ให้มันเป็นทุกคนได้เหมือนกับเพชรอันนั้นนะฮะ key ก็คือพูดเรื่องที่เขาอยากได้ตอนนี้เรารู้แล้วเขาอยากได้อะไรอ๋อเขาอยากได้บารมี ถูกป่ะ demand เราก็ไปตกที่บารมีนี่ไงเป็นจุดเชื่อม ที่เราสร้างขึ้นมาได้หมดในจุดจุดเดียวกันนะครับแต่ต้องเป็นการไม่โกหกนะครับต้องเป็นเรื่องที่มันเป็น story จริงๆหรือเรื่องที่ มันสร้างขึ้นมาได้ นะครับที่มันไม่ผิดศีลธรรมหรือว่ามันเป็นเรื่องที่ มันเป็นประวัติเล่ากันมาอย่างเงี้ยได้ นะฮะ story เราสร้างได้แบบนั้นนะครับแก่นก็คือตอบโจทย์สิ่งที่เขาอยากได้นะครับแล้วก็มีคนถามมาอีกนะครับในคลาสนี้ ยกเป็นเคสมีพี่คนหนึ่งถามมาเรื่องของแฟรนไชส์ใช่ไหมที่บอกว่าจะไปออกบูธ ตามสถานที่อะไรเงี้ยเพื่อให้คนมาซื้อแฟรนไชส์หลักๆคือผมจะบอกว่ายุคสมัยเนี้ยถ้าเกิดเราทำสินค้าของเราให้ดีจริงๆนะคนมันวิ่งมาขอซื้อแฟรนไชส์คุณเอง นึกออกปะ นะครับถ้าสินค้านี่มันขายได้จริงๆอ่ะมันจะต้องมีคนติดต่อมาคุณแค่ประกาศมานิดเดียวปุ๊บคนมาละไม่ต้องไปออกเพื่อง้อใครแต่ถ้าในกรณีนี้ โอเคอันนี้ผมอาจจะพูดอีก step หนึ่งนะฮะอันนั้นคือเราไปโฟกัสที่เรื่องสินค้าไปโฟกัสให้มันดีอ่ะไปโฟกัสที่การตลาดเราให้ดีอ่ะไม่ต้องไปง้อใครนะฮะแต่ถ้ากลับกันโอเคถ้าวันนี้มันจะต้องแบบไปออกบูธออกอะไรก็ว่ากันนะครับคำถามคือเราจะทำยังไงให้คนอยากมาซื้อแฟรนไชส์เรา ถูกปะในเมื่อแบบแม่งคนเต็มไปหมดเลย คนอื่นเขาก็ขายแฟรนไชส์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 แล้วทำไมต้องซื้อสินค้าเรานะครับทุกคนก็จะไปโฟกัสว่าสินค้าฉันดีอย่างนี้นะสินค้านี่ดีอย่างงู้นนะทุกอย่างดีอย่างนี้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  ก็เล่ามาเล่ามาเล่ามา คนไปเห็นอะโหมันดีหมดอะตาลายหมดไม่รู้จะเอาอะไรคุณต้องไปตอบดิคุณต้องรู้ว่าเขาอยากได้อะไร นะครับสมมติมีคนมาพูดว่า สมมติว่า demand เราต้องรู้ก่อนว่าจริงๆเขาอยากได้อะไรนึกออกป่ะสมมติว่า คุณอะที่ผ่านมาจะบอกว่าเอ้ยสินค้าดีอย่างนี้อย่างนี้เปลี่ยนดิ สมมติเลย ตึ้ง ลงทุน รายได้เดือนละแสนลงทุนหลักหมื่น บูธคุณน่าสนใจขึ้นทันทีนะครับถ้าทำถูกป่ะทุกคนหมดแต่พูดเรื่องที่แบบว่าคนถามนิดนึงคนไม่ต้องการรู้อะไรสุดท้ายคนทำแฟรนไชส์เพื่ออะไรเพื่อเงินถูกป่ะคนที่จะมาซื้อเขาต้องการรายได้ดีๆนะครับคุณก็ไปบอกว่าเฮ้ยมันดีอย่างงู้นอย่างนี้โอเคคนเข้าใจว่าของดีแต่สุดท้ายเขาคือเงินไงลองไปทำดิ รายได้หลักแสน ลงทุนหลักหมื่นเฮ้ยแม่งน่าสนใจขึ้นมาเลย บูธคุณจะเด่นกว่าคนอื่นเลยนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าเกิดวันนี้มีคนนะครับ ชวนผมไปขายรถพอร์ชเงี้ย บอกเอไปขายพอร์ตไหมผมก็อาจจะคิดดูก่อนนะก็อาจจะต้องไปดูว่าจริงๆมันที่จริงพอร์ตมันไม่ได้ตอบโจทย์อะไรนะ แต่ถ้าเกิดมีคนมาชวนผมอีกอย่างนึงว่าเฮ้ยเอมึงไปทำงานกูป่ะกูให้เดือนละ600,000ทำงานอาทิตย์ละ3วัน ผมอาจจะตอบว่าไปโดยที่ ไม่ถามเลยว่าไปทำอะไรมันอาจจะขายซาเล้งก็ได้นึกออกปะแต่เพราะว่าโจทย์มันโดนไงเข้าใจปะคือคีย์มันโดนอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณลองถามตัวเองนะคุณโดนมาถ้าเกิดมีคนมาจ้างคุณล้านหนึ่งเงี้ยบอกไปทำงาน3วันล้านหนึ่งคุณอาจจะยังไม่ถามเลยเป็นอาชีพอะไรคุณอาจจะตอบว่าไปเลยก็ได้ถูกปะ นะฮะเพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวหรอกว่า สินค้ามันคืออะไร แต่มันตอบโจทย์เขาหรือเปล่า แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ไปสแกนลูกค้าของเราทุกคนเนี่ยที่เราจะไปปิดเขาว่าอะไรคือต่อม อะไรคือต่อมของเขาที่แบบเขาต้องการอ่ะอันนั้นคือคีย์อะไรคือสิ่งที่เขาอยากฟังนะฮะไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากพูดถูกป่ะเหมือนบางทีเวลาไปฟิตเนสอย่างเงี้ยก็จะไปมีคนมาบอกว่าเล่นท่าโน้นท่านี้อะไรอย่างเงี้ยคนที่ใหม่ๆเขาไม่รู้เรื่องหรอก แบบ อาจจะมานั่งบอกเทคนิคมาพูดท่าชื่อท่ายากๆคนก็ไม่เอาละถูกป่ะแต่ถ้ากลับกันคุณถ้าคุณเป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสนะมีในนี้ทำเรื่องอะไรนะถ้าเรื่องลดความอ้วนเรื่องอะไรใช่ไหม ถ้าคุณไปสอนเขานะสอนเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย แล้วคุณก็ไปถามเป้าหมายเขาว่าอยากเป้าหมายอยากได้อะไร บอกอยากได้หุ่นประมาณนี้ใช่ไหมคุณบอกเขาไปเลย6เดือนได้หรือ3เดือนได้คุณบอกแค่นี้ คนเขาอยากรู้แค่นี้เขาไม่อยากไปรู้ว่ามันจะต้องเล่นท่าอะไรมันถึงจะเป็นไปได้เข้าใจปะ นี่คือ key ของมัน คุณทำให้เขาได้หรือเปล่าล่ะถ้าคุณทำได้คุณตอบโจทย์ได้แค่นั้นเองนะฮะ key หลักๆก็เป็นอย่างแค่นี้นะครับพูดง่ายๆคือคุณตอบโจทย์เขาได้เนี่ยจบแค่นี้นะครับมีแค่2ข้อหลักๆก็คือ1คุณต้องสร้าง demand ได้ demand ก็คุณนึกถึงเรื่องพระแก้วมรกตเมื่อกี้เลย คุณสร้าง demand ให้ได้ การสร้าง demand คืออะไรลูกค้าที่ไม่เคยซื้อสินค้าคุณหรือยังไม่ใช่ลูกค้าคุณเลยตอนนี้แต่คุณทำให้เขามาเป็นลูกค้าคุณให้ได้ นะครับอันเนี้ย กลุ่มนี้ไม่มีใครแย่งคุณแน่นอนแต่คุณทำให้มันได้นะครับเทคนิคในขั้น3สอนทุกขั้นตอนหมดแล้วคุณสามารถไปทำได้เลยนะครับข้อ2ก็คือพูดในเรื่องที่เขาอยากฟังไม่ใช่เรื่องที่คุณอยากพูด นะฮะ จำเรื่องของแฟรนไชส์เมื่อกี้ไว้นะครับทุกคนประกาศหมดว่าสินค้าเขาดียังไงแต่ไม่ได้บอกว่ารายได้ดียังไง ลองดูครับเนี่ยลองเอาไป adapt ใช้ดูนี่ก็คือการสร้าง demand Ver Advance นะครับ โมดูลนี้ผมอยากให้เป็นไปได้นะครับผมอยากให้วันหนึ่งคุณย้อนกลับมาดูบ่อยๆนะครับแล้วมันจะคมขึ้นคมขึ้นนะครับลองเอาไปใช้ดูครับ ฝากไว้ด้วยครับ